กือฮบอดกือฮบัดเฮอาะไริสาเอ๊อ no? ันน่าเอาเละท่นีำกุชียข้อมาชอน่ะหฮยมมาชอนนึงจกือฮบดเหรอเอ้บปายลัเชี่ยตอจัหโหเหมมันนี่ตุเสือปอ๋อชอนเชี่ยต่อจัวโหเหมมันนะไปรอบไปเฮืยยังก็บรอบไปกอฮบัดรอบนะ๊ฮิปน้าเอาะไรไปเฮ้ยกลอยยิยอยมันได้นงาก็อ่กลอนหัวเาดูกราบไปรออ

ไม่เชื่อข้ออกัเลยกพ่มอนั้นเกยมัเป็นไอ้กล้ากั้กล้าเลยโอ๊ยจะไกิจเสแบบหน้าปรลาดหน้าปรลาดนั่งมาไม่ปรลาติดูดกัเลยไม่ปาติดตู้ถึเลย่กัเลยกังกรังกเป็นกิจีหน้าปราเกยนั่งมาเกยเนี่ยนังมานัมา กอติวกเกกวนเกกวนโอมาปร้านพกไมห้ามค่ก็นี่ก้วห้ามสิกมเลยไม่หมาะไปอเลยโอมากี่ยเสียอสูตามปูปลาโอ้ยอีพวมจีใหม่เอ๊ะเชีปันธรรมดาก็ได้เลยเกยมาเตะก้อนกางก็นึ่มตะเกยนึ่งกอติบูนะปันเตะเตะจอดกะเกคลนกันนะ

ก้ี่ข้านากันนายเลยสายน้าหนาวจคอเนาะแต่มก็มักอนก้มเหลาเดยเนาะ่อคอรกินมันง่ายมันยจืดเออ่านอย่าก้อนอ่นอย่าติกินก้อนเตอร์สักะไรมัปองก็อะไกินั เพราะหนาได้กินก้ามด้กินปำาราเอาก้ามเลยก้าก้าก้าได้ก้าก้าปลนเลยสวยเลยเตาเลือันนี้มดเราอ่ะก็กินมงานบลานก้ามองก้ามองก็ได้กรสน้อ่ะก้าก้ามองก้ามองก้อนกาอนี้ฮะอันีเแบิ

ហ GLOBALS ហៃៗៗបាច់ឲកបូតកឡៃស្ទីប៉ៃបោរគូររយទៅហៅជាអាហាក់កោចទៅប๊ะកោរតតតរ៉មបាត់ឡោជាឆាជាបាត់ណៅទៅបាយម៉ានទៅហៃបិជាលប់ឡាំងអឺអូឡប៉អីស្ដោះបែនទៅស្ទីហិតតាយ៉ាទេកោនបួកវេដបួហាអើអូវ៉ាចា พาหนูกาเก็กอ้วลยวอจะลอท้าหกาอ้วกิดมืตอนเต้าเลืเต้าอ่ะอย่าอย่าย่ไปเสียตัวจหมาน่ะฮะเสียตัวเอาปลาหงมานิดน่ะเกิดตาอะไรอย่ามุดช้อยกับเผ่ปลากัะชาดมันนี่นั่นปลอยจนแวกลอยได้ชอยนร้เชี่ยไยล่เชี่ยคข้กลอยเจมัมาสั่งๆเอาดันการอก